สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stardew Valley อี พี ที่ สิบสี่ ครับ หลังจากที่คืนก่อนหน้านั้นเราไปร่วมเทศกาลตกปลาฤดูหนาวครับ ก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะฮะหมวกกะลาสี อย่างเงี้ยฮะ ส่วนสำหรับใน อี พี นี้ก็ตามหาก้อนที่มันทำให้เกิดเสียงเมื่อคืนก่อนนะฮะ ว่ามันคือก้อนอะไร นี่ฮะเคียว สีทอง แล้วก็ได้ยางต้นโอ๊กมา นี่ยางต้นโอ๊ก มันโตหมดแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำ ทางเดินอ้อมมันไว้ให้หมด เนี่ยกันมันทิ้งเม็ดอย่างเงี้ยฮะ สวัสดีน้องแจ๊ส แล้วก็ เอมิลี่ ผมเอา quest มาส่งครับ ให้ไปไว้ไหน ส่งมอบ อ้าว อ้าวมันกลายเป็นว่าผมมันเสร็จ quest ของคลินซะงั้นฮะเออต้องเรียกมาอีกก้อนหนึ่งฮะ โอ้เธอมาจากคลินเหรอไม่เป็นไรฉันไม่สนใจ ว่าเธอได้มันมาจากไหนมันสวยมากขอบคุณส่งจูบให้ด้วยฮะ คือ ผมจะมาส่ง quest นี้ผม <laughs> เอ้ยไปอีกรอบนึงฮะ โรบินอัพฟาร์มเลี้ยงวัวให้ผมหน่อย นี่ไงพ่อขนาดใหญ่ไปเลยโรบิน แล้วก็ ของขวัญนาย ใช่ฮะเซบาสเตียนห้าดาว อ้าวเนี่ยคัดฉาก เซบาสเตียนซ่อมรถมอไซค์ โอ้ว่าไงในซอย ฮะ คุณยังไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์ของผมกันเหรออืมแปลว่าผมยังไม่เคยให้คุณดูละสิ ฮารี่ด้วยฮะ บางครั้งพระอาทิตย์ตกผมก็ออกไปขับข้างนอกหมู่บ้านนะ มันไม่มีอะไรเลยนอกจากถนนยาวๆโล่งๆและแสงสลัวๆจากเมือง พอผมมีเงินเก็บจำนวนหนึ่งผมก็จะออกไปอยู่ตัวคนเดียวในเมืองมันจะมีแค่ผมกับมอเตอร์ไซค์ของผมเท่านั้น ไม่นะ ไม่จะคุยกันอย่างนี้ทำไมภาพต้องเป็นสีม่วงด้วย เราจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่นั่น เหรอแล้วแล้วยังไง เฮ้ยบางทีฉันให้นายยืมขับได้นะถ้านายต้องการ ฟังดูน่าหนุกดีนี่ เยี่ยม ไปส่งไปส่งอเมทิสใหม่กันฮะ <laughs> เมื่อกี้ quest มันแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ฮะเอมิลี่อยู่นี่ เอมิลี่ผมเอาของมาส่ง บ้านฟาร์มของเธอถ้าจะดีและอยู่สบาย อยู่สบายสิ เดี๋ยวนะฮะคุ้นๆว่าเนื้อหาเอมิลี่นี่สิบดาวนี่มันจะ ยังครับต้องรอจดหมาย แต่ที่แน่ๆเราต้อง จัดระเบียบพวกนี้ใหม่หมดเลย เอานี่ไงฮะ หินประหลาดที่มันตกมาเมื่อคืนนั้น ที่เราวิ่งหาว่าเสียงอะไร โอ้โห อิริเดียม อิริเดียมสร้างอะไรได้บ้าง ที่แน่ๆมันสร้างสปริงเกอร์ได้อันหนึ่ง เนี่ยมันจะ ยี่สิบสี่ช่องฮะอันนี้มัน แปดช่อง นี่อิ่มๆเลยฮะเวลาปักลงนะ หลอมไปเลยสิครับนี่ แล้วก็ไปนอน อ้าวลืมขายของแล้ววันนี้ไม่มีอะไรขายเลย เช้าวันที่สิบเอ็ด วันนี้มีคนขายหนังสือในเมือง อ้าวว่าไงครับคุณกันเทอร์ โอ้รุ่นสวัสดิ์นายทอย หวังว่าคงยังไม่เช้าเกินไปนะคือฉันมาที่นี่เพื่อจะมาขอบคุณสำหรับวัตถุโบราณและอะไรต่างๆทั้งหมดที่เธอพบ มันเยอะมากเลยนะสำหรับการค้นพบด้วยตัวคนเดียวจริงๆแล้วฉันเพิ่งได้รับจดหมายมาจากสำนักงานเลขาธิการวัตถุโบราณแห่งแผ่นดิน เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่จะมอบรางวัลพลั่วทองคำให้กับผลงานที่สำคัญของเรา ทั้งหมดทั้งมวลต้องขอบคุณเธอมากเลยนะเอาละ ฉันน่าจะปล่อยให้เธอกลับทำงานต่อได้ละ แล้วแล้วแล้วพลั่วทองคำผมล่ะ โอ้เกือบลืมไปเลย ฉันมีของขวัญมาให้มันเป็นกุญแจเก่าๆที่ถูกเก็บไว้ในตู้เซฟของพิพิธภัณฑ์มานานไม่ต่ำกว่าร้อยปี มันมีสนิมนิดหน่อยนะแต่ยังดูสวยงามดีอยู่เลย เอา คุณได้รับ ลูกกุญแจสนิมเขรอะ Rusty Key มันถูกแขวนถูกใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ เปิดท่อระบายน้ำเนี่ยครับกุญแจนี้ ในซอยฉันจะให้คำแนะนำกับเธอเพราะฉันชอบเธอ และฉันต้องการให้เธออยู่เมืองพิลิแกนต่อ ถ้าเธออยากแต่งงานเธอต้องหาสร้อยนางเงือก ไม่ต้องกังวลว่าคนจะมองยังไงคนในเมืองนี้เขาใจดี ขอให้โชคดีนะ เดวิด และนี่ เอมิลี่แน่ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับอัญมณีที่ยอดเยี่ยม พวกนี้สมบูรณ์แบบสำหรับการจัดส่งพนักงานใหม่ของฉันฉันอยากจะขอบคุณเธอด้วยของขวัญสุดพิเศษนี้ฉันหวังว่าเธอจะสร้างผลงานจากฉัน จักรเย็บผ้า เอมิลี่ให้จักรเย็บผ้าแล้ว แล้วแล้วยังไง นี่ตั้งกลางบ้านเลย วางเสื้อผ้าหรือผ้าที่ย้อมวางผ้าและวัตถุดิบ จดหมาย เช้าที่สองจะ เทศกาลตกหมึกเริ่มขึ้นแล้ว ลาดโมเดียนะตอนนี้ข้ากำลังศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งการทำนายเงาที่สูญหายไปอยู่ ข้าต้องการของสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหินแห่งความมืด Void Essence นำให้ข้าแล้วเจ้าจะได้รับค่าตอบแทน ลาสโมเดีย โอ้นี่ไงฮะ Void Essence โอเคฮะเดี๋ยวเราไปตกปลาก่อน เทศกาลตกหมึกแบบนี้เราต้อง เราต้องไปตกหมึกครับ แล้วเราค่อยทำพวกไอ้นั่นทีหลัง คาบไข่คาบมายองเนสทีหลังฮะ ช่วงนี้เราต้องตกหมึก มันมีแค่ไม่กี่วันเอง อ๋อแล้วก็อย่าลืมเอานี่ไปด้วยฮะ นี่ อ้าว วันนี้เสร็จแล้ว ก็คือวันต่อวันเลย อืม จับปูเพิ่มสองเท่า วันที่สิบสามแล้วกับเทศกาลตกหมึก อ๋อ มันเอาแค่สิบตัวครับ ไม่ได้เอารวมหมดนี่ โธ่ ไอเราก็นึกว่าต้องแต้มเยอะๆ ไม่ใช่ฮะ มันเอาแค่สิบตัว และนี่ฮะ ที่ไปตกมาเมื่อกี้นี้ ก็ได้หมวกปลาหมึก กาแฟ triple shot แล้วก็นี่ฮะ sea foam pudding แล้วก็ทุ่นทำให้ปลาหนีได้ช้าลง แล้วก็ไม่แล้วก็มีอาหารนี่ฮะดิโอเดซีฮะ มีอะไรหมดแล้ว อันนี้ก็เอาไปตั้งคืนที่เดิม ส่วนปลาหมึกเดี๋ยวเราค่อยมาขายพรุ่งนี้ครับ วันนี้น่าจะนอนก่อนครับและก็จบไปด้วยเทศกาลตกปลาแข่งตกปลากันนะครับ ก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะ แต่ที่เยอะสุดน่าจะเป็นปลาหมึก <laughs> นี่มันได้เยอะจริงๆนะแล้วก็ขายไปเมื่อคืนนี้ด้วยสิบกว่าตัว ส่วนฟาร์มวัวเราก็อัพเสร็จเรียบร้อยเป็นฟาร์มใหญ่หมดแล้ว และใน อี พี หน้าก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องของพ่อมดนะครับ เพราะว่าตรงกับวันเกิดพ่อมดด้วย แล้วมีติดดาวสีม่วงไว้ด้วยครับจะเป็นไงนั้นก็รอดูเลย สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ